สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วัดขจรประชาราม อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานีนะคะ วันนี้ทางสวทปัตตานีค่ะ พร้อมทีมงานจะพาทุกท่านมาถวายเทียนพรรษานะคะ เนื่องในเทศกาลวันเข้าพรรษาและวันอาสาฬหบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉันจิตาพันธ์ประพันธ์วงศ์ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ณวัดขจรประชารามนะคะ ซึ่งวัดนี้เนี่ยได้มีประวัติมายาวนานนะคะ แล้วก็เป็นวัดที่ได้รับความศรัทธาจากพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศในภายในวัดกันนะคะ และจะได้ร่วมทำบุญกับทีมงานของสวทปัตตานี และน้องๆจากโรงเรียนเจริญศรีด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้น้องๆเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการฟังเทศน์ค่ะ ซึ่งท่านเจ้าอาวาสวัดขจรประชารามนะคะ ได้เทศนาให้น้องๆได้ฟังนะคะ ถึงประวัติของ วันเข้าพรรษานะคะ เหตุใดถึงมีวันเข้าพรรษา และมีการถวายเทียนและพระอาบน้ำฝนเพื่ออะไรนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ ผมสุชาติและพิทักษ์สันตินะครับอปมชของจังหวัดปัตตานีครับ ตอนนี้ก็ขอบคุณน้องทาทาด้วยนะครับ สักครู่ที่ผ่านมาก็ให้น้องทาทาได้นำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศการถ่ายทอดสดนะครับ การถวายเทียนพรรษาของสำนักประชาสัมสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานี แล้วก็สวทปัตตานีครับ แต่ว่าช่วงที่เรามาถึงเนี่ยเป็นมีน้องๆนักเรียนเจริญศรีเนี่ยเขาจากจังหวัดปัตตานีครับ ได้เดินทางมาถวายเทียนพรรษาที่วัดณขณะนี้ อย่างไรก็ผมขออนุญาตท่านผู้ฟังนะครับ ในการที่จะได้ร่วมกันรับฟังลาพระสักครู่หนึ่งครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ครับนี่ก็คือน้องๆจากโรงเรียนเจริญศรีนะครับ ทุกท่าน
อาจารย์และนักเรียนโรงเรียนเจริญศรีศึกษาวันนี้
วันนี้นักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ ก็เดินทางมาถวาย
นะครับก็ถือว่ามีอานิสงส์อย่างยิ่งที่ได้ร่วมกัน
เทียนพรรษาที่
นะครับอนุรักษ์ประเพณีแห่งสำคัญสำคัญทางพุทธศาสนาเอาไว้ในครั้งนี้นะครับก็เสร็จพิธี
วัด ขจรประชารามในวันนี้นะครับ น่ารักมากน้องๆทุกคนน่ารักมากนะครับ
ตั้งแต่นี้ไปแล้วก็อาจารย์ที่จะให้นักเรียนพัฒนานั้น ก็ขอให้กวาดในร่มไม่ต้องไปตากฝนนะครับเพราะว่า ตอนนี้โควิดกำลังระบาด
น่าจะมาน่าจะมากันทุกชั้นปีนะครับ
แล้วลอกใหม่อีกแล้วพยายามอย่าเป็นไข้พยายามอย่าตากฝนนะลูกนะ
เดี๋ยวขอคุยกับน้องหน่อยได้ไหมเอ่ย
นะครับไข้แค่
ลูกอยู่ชั้นไหนแล้วเอ่ย
กินยาพาราไปก่อนตรงนี้
ปหกทับหนึ่งค่ะ
ปหกทับหนึ่งวันนี้นักเรียนมากันกี่คนครับ
ป้องกัน การไข้ไว้ก่อนนะ
รู้ไหมวันนี้มากันกี่คนเอ่ย
ลักษณะกวาด
มาทั้งโรงเรียน
มาทั้งโรงเรียนใช่ไหมอ๋อ
กวาด กวาดในร่มนะลูกกวาด
แล้วเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเป็นยังไงบ้างในวันนี้ได้มาถวายเทียนเป็นยังไงบ้างเอ่ยดีใจไหม
เพื่อจะได้ค้าขายได้ เป็นจิตอาสาด้วย นะครับทำบุญในวันสำคัญทาง
ดีใจค่ะ
ดีใจแล้วก็อยากให้
พุทธศาสนาเป็นจิตอาสาพัฒนาวัดด้วย
ทุกคนได้มาได้มาที่วัดไหมเอ่ย
นะครับอย่าตากฝนนะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
นะอยากให้ทุกคนได้มาถวายเทียนที่วัดกันใช่ไหม
สาธุ
นะครับก็
นี่เป็นเจ้าเพลงนะครับที่
ไหนอยากอยากอยากจะบอกอยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนบ้างบอกว่าอยากอยากให้มาอยากให้ไทยพุทธเข้ามาวัดกันเยอะๆไหม
คน นะครับแต่บอกข่าวเขาเจ็ด
ก็อยากจะให้มา ช่วยร่วมทำบุญค่ะ
อ่ามาร่วมทำบุญ วันนี้มีความสุขไหมวันนี้มีความสุขไหมได้มาร่วมทำบุญวันนี้
มีความสุข
มีนะโอ้นักเรียนชั้นป หก ครับ
หนึ่งค่ะ
โรงเรียน
เจริญศรีศึกษาค่ะ
นี่วันนี้ให้พูดน้องพูดเต็มๆเลยโอเคนะครับเดี๋ยวจะเดินทางกลับกันแล้วใช่ไหมเอ่ย
ใช่
นะครับมา
เดี๋ยวทำจิตอาสาอีก
ยังไงนะคะ
ทำจิตอาสาอีก
นี่ที่ไหนเอ่ยทำจิตอาสาที่ไหน
ไม่แน่ใจเหมือนกันเห็นครู
บริเวณวัดใช่ไหม
น่าจะเก็บขยะ
โอ้ย มาทำอะไรจิตอาสาทำอะไรเอ่ย
น่าจะเก็บขยะ
เออเก็บขยะนะโอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมากเอาละ นะครับต้องต้องบอกว่าวันนี้เด็กทุกคนก็ได้มาได้มาร่วมกัน ทำบุญนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นโอกาสดีซึ่งน้องๆของโรงเรียนเจริญศรีนะครับก็ได้เดินทางมาร่วมถวายเทียนพรรษาหลังจากที่ถวายเทียนพรรษาแล้วทาทานะครับหลังจากที่ถวายเทียนพรรษาแล้วเนี่ยก็จะ เด็กๆก็จะได้บำเพ็ญประโยชน์ด้วย อ่านะครับบำเพ็ญประโยชน์ในบริเวณวัดนี่แหละนะครับอ่าเดี๋ยวยังไงก็เรามาว่าในส่วนของ รายละเอียดเล็กน้อยของวัดขจรประชารามสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะสำหรับวัดขจรประชารามนะคะเป็นวัดที่สร้างขึ้นจากความร่วมมือของ ชาวบ้านในชุมชนรอบๆวัดนี้นะคะมีทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมค่ะช่วยกันสร้างวัดนี้ขึ้นซึ่งวัดนี้นะคะสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะโดยมีพระพุทธาวีรากรนะคะเป็นเจ้าอาวาสในการที่จะสร้างวัดในสมัยนั้นนะคะซึ่งถือได้ว่าวัดนี้นะคะเกิดจากความร่วมมือของพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมที่อยู่ในพื้นที่นี้นะคะซึ่งวัดขจรประชารามแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่งตำบลรูสมิแลอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีนั่นเองค่ะโดยรอบของวัดนี้นะคะมีทั้งชุมชนชาวไทยพุทธและชาวไทยมุสลิมอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขนั่นเองค่ะซึ่งหลังจากนี้นะคะทางทีมงานของสวทปัตตานีนะคะแล้วก็น้องๆจากโรงเรียนเจริญศรีนะคะจะได้ร่วมกันถวายเทียนพรรษาแล้วก็จะได้ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์และถวายเพลแก่พระภิกษุสงฆ์ณวัดขจรประชารามด้วยนะคะ
ตอนนี้ถือว่าบรรยากาศบรรยากาศทั่วไปก็ เอ่อ เมื่อกี้ตอนตอนตอนที่ ครับ ทำอะไรเอ่ยตรงนี้ทำอะไรเอ่ยอ๋อน้องเจ็บเนาะ อ๋อเก็บขยะนะครับน้องใช้วิธีการน่ารักมากเลยคือถ้าเกิดใคร เราโดยโดยโดยใช้ถุงนะครับโดยใช้ถุงก็เดี๋ยวจะให้น้องๆได้ร่วมกันเก็บขยะนะครับ ได้ร่วมกันเก็บขยะภายในบริเวณวัดนะครับถือว่าวันนี้น้องๆทุกคนก็ได้มาร่วมกันเกี่ยวกับในเรื่องของ การทำจิตอาสานะครับแหมมามาทำบุญถวายเทียนพรรษาเสร็จแล้ว
ติ ปรายโน ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า สว่างมาสว่างไป ดุจดังแสงเทียนชัย ดวงนี้ด้วยเถิด อิมินาสาการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสาการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสาการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ ข้าพระพุทธเจ้า ขอบูชาโดยยิ่ง ต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเครื่องสักการะนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอบูชาโดยยิ่ง ต่อพระธรรมเจ้า ด้วยเครื่องสักการะนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ขอบูชาโดยยิ่ง ต่อพระสงฆ์เจ้า ด้วยเครื่องสักการะนี้ กล่าวนมัสการพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้วอิเมหิสักการเรหิตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้วอิเมหิสักการเรหิตังธัมมังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมพระเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟังของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วอิเมหิสกาเรหิตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์พระเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ กล่าวนมัสการพระพุทธเจ้าสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บัณฑิตทั้งหลายกล่าวไว้ว่า ศีลเป็นเบื้องต้นเป็นที่ตั้งเป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลาย
ตังสระนังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสระนังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสระนังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสระนังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ยายะปะยังเนสุขัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม